ครับก็จะพามาแกะกล่องภาพยนตร์คลาสสิกอีกเรื่องครับ ซึ่งมีดีกรีถึงรางวัลออสการ์ Best Picture นะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ Lawrence of Arabia ฉบับครบรอบ 60 ปี Anniversary Limited Edition นะครับ เป็น 4K บวก Blu-ray นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่จะเป็น 4K บวก Blu-ray Steelbook นะครับ เดี๋ยวเอา sleeve ออกก่อนนะครับ โอ้โหปก นี่ก็อีกเป็นตัวหนึ่งครับที่art มากสวยมากนะครับเป็นรูปทะเลทรายกับอูฐเนาะเป็นภาพวาดนะครับถ้ามันจะมีรูปเครื่องบิน 2 ปีกนะครับ ปีก 2 ชั้นนะครับ มีรูปดวงอาทิตย์มีพร้อมเป็นเปลวไฟครับ มีคนนั่งอูฐนะครับ แล้วก็มีกองทัพที่มีธงล้อมรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ sleeve C card ก่อนครับ คือมีพับหัวพับท้ายเรียก sleeve C card นะครับ ด้านหน้านะครับเป็น Lawrence of Arabia ฉบับครบรอบ 60 ปีนะครับ โอเคบวก Blu-ray Ultra HD นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะบอกว่าหนังเรื่องนี้ครับได้รางวัลออสการ์ Best Picture มาปี 1962 นะครับ Lawrence of Arabia นะครับเขาบอกโดยเฉพาะได้สาขา ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แล้วก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมเดวิดลีนนะครับ ซึ่งคนนี้ก็เคยกำกับBridge on the River Kwai ได้รางวัลไปด้วยนะครับ ได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับ ก็พูดถึงปีเตอร์โอทูในบทของ T.E. Lawrence นะครับ ซึ่งต้องรับหน้าที่เป็นนายทหารช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับนายทหารอังกฤษต้องไปทะเลทรายนะครับ แล้วก็ไปรับหน้าที่นะครับ ต่อต้านกับชาวตุรกีอาณาจักรเตอร์กิสนะครับ ที่มาต่อสู้กับชาวอาหรับเนาะ ตอนนี้จะเป็นspecial feature นะครับเขาบอกว่านำเสนอทั้งในรูปแบบของ SD และ HD ด้วยนะครับประมาณนี้ครับตัวนี้เป็นรายละเอียดของ Special Feature ทั้งหมดโอ้ยาวมากเยอะมากนะครับ แล้วก็มี HDR นะครับ แล้วมีบอกเล่น 4K ได้ยังไงก็มีจอ 4K นะเครื่องเล่น 4K แล้วก็สาย HDMI เวอร์ชัน2.0 นะครับ ตรงด้านนี้เป็นรายละเอียดของแผ่น 4K Ultra HD นะครับนำเสนอในอัตราส่วนนะครับ 2.20 ต่อ 1 นะครับ ระบบเสียงจะเป็น Dolby Atmos นะครับ และมีวงเล็บไว้ว่า Dolby 2 HD 7.1 Compatible ก็คือถ้าไม่มีระบบภาคถอดรหัส Atmos ก็สามารถดูเป็น Dolby 2 HD 7.1 ได้นะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับตรงนี้ นะครับ แต่จะมีตรงด้านล่างเป็นซับไตเติลนะครับ มีซับไตเติลไทยให้นะครับ ตรงนี้เป็นสเปคของแผ่น Blu-ray ครับ อัตราส่วนเดียวกันครับ 2.20 ต่อ 1 นะครับ ระบบเสียงจะเป็น 5.1 DTS HD MA นะครับ ตัวนี้จะมีซับไตเติลไทยไม่มีเสียงไทยให้ Special Feature นะครับ มีทั้ง Standard Definition Definition และ High Definition นะครับ เสียงเป็นอังกฤษ มีซับไตเติลไทยนะครับ ความยาว 227 นาที โอ้โห 3 ชั่วโมงกว่าเลยทีเดียวนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นเครดิตทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ ตัวด้านล่างเขาก็จะบอกเป็น Blu-ray สามารถเล่นได้ทั้ง 3 โซนเลยคือ ABC นะครับ มีโลโก้ของ Dolby Vision Dolby Atmos นะครับ โลโก้ระบบเสียง DTS HDMA นะครับ แล้วมีโลโก้ของ Sony Picture นะครับ นี่คือ sleeve นะครับ C card นะครับ ส่วนตัวกล่องนะครับ ด้านหน้าอธิบายไปแล้วนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ จะมีตัวหนังสือชื่อหนังครับ Lawrence of Arabia นะครับเป็น ตัวหนังสือนะครับสะท้อนแสงหน่อยครับ มีโลโก้ Sony Picture ด้านนี้ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือน เป็นพื้นสีแดงนะครับ เป็นรูปเหมือนกริชที่เป็นขอดาบของงอครับแบบงอโค้ง เป็นดาบที่ประดับ น่าจะเป็นดาบของระดับเชื้อพระวงศ์เลยทีเดียวนะครับ นะครับ เปิดดูด้านในนะครับอ๋อ ด้านฝั่งนี้นะครับ โลโก้จะบอกว่าเป็น Blu-ray นะครับ ในหน้าของปีเตอร์โอทูนะครับ เดี๋ยวผมขอดึงออกครับ นะครับ ตัว Blu-ray ตัวนี้ครับ บอกว่าเป็น feature คือเป็นตัวภาพยนตร์นะครับ ที่ดูด้านในนะครับ จะมีอยู่2 layer นะครับจะเป็น Blu-ray ที่บรรจุได้50 จิกนะครับ50 GB นะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็น Blu-ray เหมือนกันครับ Blu-ray ตัวนี้บอกเป็น special feature ก็คือเบื้องหลังครับ เป็นเบื้องหลังที่เป็น Blu-ray นะครับ พลิกด้านล่างนะครับ มีวงอยู่วงเดียวนะครับ เป็น1 layer บรรจุได้ 25 GB นะครับ 25 จิกนะครับ เบื้องหลังบรรจุได้25เป็นแผ่น 25 จิก นะครับ ส่วนตัวด้านนี้เป็นแผ่น 4K Ultra HD นะครับ บอกว่าเป็นตัว feature disc 1นะ disc 1นะครับนะ feature disc 1นะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ จะมีอยู่ 3 วงนะครับ จะเป็นแผ่นที่บรรจุได้ 100 GB นะครับ แผ่นแรกนะครับ ส่วนแผ่นที่2นะครับ เป็น feature เหมือนกัน disc 2นะครับ ก็เป็นตัวหนังเป็นแผ่นที่2นะครับ หนังเรื่องนี้ยาวมากเลยบรรจุไว้ 4K 2 แผ่นด้วยกันแผ่นหนึ่งเป็นแผ่น 100 GB อันนี้เป็นตัวแผ่นที่ 2 เป็น2 layer มีบรรจุได้ 66 จิกนะครับเป็นแผ่น 66 จิก นะครับ ส่วนตัว ถาดจะเป็นออกสีส้มทองนะครับ สีทองนะไอ้สีส้มนะครับ มีใส่แผ่น 2 ฝั่งครับเป็น 2 ฝั่งนะครับ เป็นบล็อกสูงหน่อยสำหรับใส่ได้ 2 แผ่นนะครับ ซ้อนกันอยู่นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะอ๋อดูเต็มๆนะครับ art มากนะครับ art มาก art มาก สวยอยู่สวยอยู่นะครับเหมาะสำหรับการเก็บสะสมคือออกแบบมาสำหรับคนที่รักหนังเรื่องนี้แล้วก็จะต้องการจะเก็บสะสมไว้เป็นสมบัติจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในของแผ่นดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมจะพามาชมด้านในของตัวแผ่น 4K Ultra HD ของ Lawrence of Arabia นะครับตัวนี้เป็นเมนูหน้าแรกนะครับ ก็จะมี Play Part 1 นะครับ ก็คือแบ่งมี 2 แผ่นนะครับ ตัวหนัง อันนี้ใส่แผ่นแรกนะครับ ตัวที่2มี Set Up มี Screen แล้วก็มี Extra นะครับ พาเข้ามาดู Set Up ก่อนนะครับ Set Up มีระบบเสียงนะครับ อังกฤษ Dolby Atmos นะครับวงเล็บไว้ว่า Dolby 2 HD 7.1 Compatible นะครับ ก็คือถ้าไม่มีระบบ Atmos ของเรานะครับ ก็สามารถเล่นระบบเป็นระบบ Dolby 2 HD 7.1 ได้นะครับ ผมเลือกเป็น Dolby Atmos นะครับ ซับไตเติล เลือกเป็นซับไทยนะครับ ลองดูสกรีนฉากนะครับมีอยู่ทั้งหมดอยู่ด้านขวามือนะครับ มีอยู่ 20 chapter นะครับในแผ่นแรกนะครับมีอยู่ 20 chapter นะครับ Extra นะครับมีให้มาอันนึงครับ Announce International Prologue นะครับตัวนี้มันเป็นรายการที่บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เคยฉายในบางประเทศนะครับแล้วทำเป็นอารัมภบทขึ้นมานะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นของ Lawrence of Arabia เกิดขึ้นมายังไงอะไรยังไงครับซึ่งต่อภายหลังทางผู้กำกับเดวิดดีนนะครับเห็นว่าไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับก็เลย ตัดตรงนี้ออกไปนะครับไม่จำเป็นต้องใส่เอาไว้นะครับก็คือตัวนี้ก็ขึ้นมาเลยก็จะเล่นถ้าเข้าไป play เลยนะครับ ถ้าเข้าไปเล่น play เลยครับคือเรื่องนี้นะครับจะเป็นโอเวอร์เจอร์โหมโรงขึ้นมาก่อนประมาณ4นาทีเศษๆนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องย่อให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องราวของนะครับโทมัสเอ็ดเวิร์ดลอเรนซ์ครับนายทหารของอังกฤษนะครับที่ได้รับภารกิจให้ไป ที่อาหรับเพื่อร่วมรบเพราะยุคสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่1แล้วนะครับทางเติร์กก็คือทางตุรกีครับจัดวางกองทัพนะครับเพื่อลุกรานชาวอาหรับนะครับตอนสมัยนู้นอาหรับรู้สึกเป็นเผ่าเล็กเผ่าน้อยค่อนข้างจะเยอะไม่มีเป็นกลุ่มก้อนนะครับทางตัวของลอเรนซ์เองไปหานะครับได้รับภารกิจไปร่วมกับ เจ้า กษัตริย์ไฟซานะครับไฟซาเพื่อจะมาช่วยร่วมรบแต่จริงๆแล้วตัวของลอเรนซ์เองเขาเป็นกบฏหัวแข็งขบฏหัวแข็งของกองทัพอยู่แล้วคือแต่ละคนก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่ครับพอเข้าไปปรากฏว่าจากตัวเริ่มต้นนี้เขาเป็นคนเรียบร้อยนะครับเขาเริ่มเปล่งประกายทีละอย่างว่าเฮ้ยตั้งแต่ความสามารถในการเจรจาความเด็ดขาดถึงแม้กระทั่งสังหารคนบางคนเพื่อจะให้นะครับระบบคงอยู่ได้นะครับมันมีความขัดแย้งระหว่างเผ่าเยอะแยะมากมายเลยเขาจะรวมเผ่าอาหรับหลายๆเผ่าเนี่ยรวมกันเพื่อออกไปต่อต้านทางฝ่ายเติร์กที่มาบุกลุกรานนะครับแล้วก็ไปประสานกับทางกองทัพอังกฤษเองจากกรุงไคโรนะครับให้ยกทัพมาช่วยประมาณนี้ครับตัวหนังเองนะครับจนกระทั่งถึงตอนท้ายเรื่องเองก็คือทาง อาหรับเองสามารถรวบรวมเป็นปึกแผ่นจะตั้งสภาของตัวเองครับถึงเมื่อนั้นก็หมดประโยชน์ครับลอเรนซ์โดนส่งกลับอังกฤษทันทีนะครับ และตัวสุดท้ายท่านไปดูเองนะครับเพราะตอนต้นเรื่องเนี่ยจริงคือตอนจบของตัวของลอเรนซ์เองนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวของตัวหนังนะครับ ผมให้ดูบางฉากแล้วกัน ผมคิดว่าความหนังเรื่องนี้ด้วยความที่ มันยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมเคยดูเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับและตัวนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างมากผมมองว่าชัดมากนะครับชัดมาก เขาสามารถทำฉากสงครามในทะเลทรายนะโอ้ม้าเยอะแยะไปหมดครับ อูฐม้านะดูฉาก แล้วผมถือว่าทำฉากสงครามออกมาได้ดีมากดีมากนะครับ ยิ่งใหญ่มากสมศักดิ์ศรีภาพยนตร์ออสการ์7รางวัลออสการ์ทั้ง Best Picture นะครับ Best Director และ Best Actor ด้วยนะครับปีเตอร์โอทูได้รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 แผ่น เดี๋ยวผมพาไปดูแผ่นที่ 2 กันว่ายังไงนะครับ เคแผ่นที่2 4K แผ่นที่2นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแผ่นแรกก็คือมี Play มี Set Up แล้วก็มี Screen นะครับ แต่ไม่มี Extra แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Part 2 ที่เขียนไว้นะครับ Set Up นะครับเป็น English Dolby Atmos นะครับSubtitle เลือกซับไทยนะครับ มีฉากเหลืออยู่ ตั้งแต่ฉากมันจะไล่ฉากต่อนะครับ ฉากตั้งแต่ 21 ถึง 32 นะครับ 32นะมี 32 chapter ทั้งหมดเลยทั้งสองแผ่นรวมกันนะครับ ตัวแผ่นแรกยาวประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆตัวที่ 2 ยาวประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู Blu-ray มั่ง Blu-ray มั่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูของแผ่น Blu-ray นะครับ ก็จะมี Play Movie นะครับ มี Language มี Screen Selection แล้วก็ Special Feature ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีแค่แผ่นเดียวนะครับ มีจบในแผ่นเดียว นะครับ ดู Language ก่อนนะครับ Audio ที่มาเป็นอังกฤษ DTS HDMA นะครับ Master Audio นะครับ ไม่มีเสียง ไทยนะครับ ส่วน Subtitle นะครับ มีซับไทยให้ครับ เป็นซับไทยให้ ฉากทั้งหมดนะครับ มาดูที่ฉากนะครับ ให้มา 32 chapter เท่ากันนะครับ มี add bookmark ได้ด้วยนะครับ ส่วน Special Feature นะครับ ถ้าเลือกมาแล้วนะครับ จะขึ้นมาครับ Screen of Picture in Graphic Track ตัวนี้ครับ ถ้าลองไปเล่นดูนะครับ มันจะมีเวลาเราเลือกก็จะมีเมนูให้เลือกว่า เอาตัวภาพยนตร์ไว้ช่องหนึ่งแล้วก็มีคำอธิบายเรื่องราวนะครับ เป็นคล้ายๆเบื้องหลังส่วนหนึ่งแต่เป็นเขียนเอาตัวหนังสือนะครับ อ่านเอานะครับ ประมาณนี้ก็เลือกเล่นได้ดีได้เหมือนกันนะครับ ลองดูเผื่อใครสนใจการเล่นแปลกๆที่ไม่ค่อยเห็น ผมก็ไม่เคยเจอ ผมเพิ่งเจอในแผ่นนี้เหมือนกันครับ นะครับ ส่วนใน Play Movie นะครับ เท่าที่ผมลองดูนะครับ เหมือนกันครับ พอใน Play Movie เองนะครับ จะเป็นจอมืดแบบเดียวกันกับ 4K ก็คือเป็น Overture โหมโรงประมาณ 4 นาทีเศษๆนะครับถ้าลองไปฟังดูนะครับเอ้ยทำเสียงออกมาได้ดีเหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวเข้าสู่ตัวหนังนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูคุณภาพของภาพนะครับ แล้วก็เสียงเองนะครับ ตัวของ ตัว Blu-ray ค่อนข้างจะด้อยกว่า 4K อยู่พอสมควรครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผมว่าถือว่า 60 ปีของตัวหนังในการ remaster ใหม่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ ชัดมากนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเบื้องหลังของตัว Lawrence of Arabia แล้วกันนะครับ ครับหน้าเมนูของแผ่น Special Feature ครับก็ประกอบด้วย Extra ครับคือรายละเอียดอยู่ทางฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ มีเยอะอยู่ครับ Subtitle นะครับ มีซับไทยให้นะครับ ผมเลือกซับไทยนะครับ ลองดูพอเรื่องเข้ามาเอาสักฉากหนึ่งเขาก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่บทสัมภาษณ์ฉากที่ตัดออกท่านไปดูครับค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ เยอะมากนะครับ Special Feature ครับแล้วก็มี running time ไว้ด้วยว่าแต่ละหัวข้อความยาวกี่นาที เดี๋ยวลองดูสักหัวข้อก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีซับไทยให้ไหมนะครับ โอ้นี่นะครับ เยอะมากนะครับ ลองดูจากตัวไกด์รูปภาพก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ Making of Lawrence of Arabia ครับก็จะมีซับไตเติลไทยให้ครับ ท่านไปดูต่อนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Lawrence of Arabia ถือว่าเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ในโลกภาพยนตร์นะครับ นี่เป็นฉบับครบรอบ 60 ปีนะครับ ตัวเรื่องราวนะครับโอ้ถือว่าทรงคุณค่าทางโลกภาพยนตร์ที่สุดนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ ผมมองว่าตัวหนังอาจจะ ทั้งที่เป็นผู้กำกับชุดเดียวกันหรือทีมสร้างชุดเดียวกันกับ Bridge on the River Kwai ครับ แต่ด้วยความที่ Bridge on the River Kwai นี่สร้างมาก่อนค่อนข้างจะ 5 ปีนะประมาณ 5 ปีนะครับ ตัวหนังของ Lawrence of Arabia นี่ใส่ฉากแอคชั่นไปค่อนข้างเต็มนะครับ ดูจากภาพเก่าๆก็มีการปรับปรุงใหม่คุณภาพดีมากนะครับตัวแพ็กเกจ steelbook ที่ออกมาเป็นแพ็กเกจที่เหมาะกับการเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ หนังยิ่งใหญ่มากนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เอามาแนะนำมารีวิวให้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวของผมนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเอาเรื่องใหม่ๆมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ